และในช่วงนี้ค่ะซึ่งมีการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะส่งผลให้กลุ่มคอลูกหนังหลากหลายคนนะคะติดตามเชียร์ทีมที่รักกันอย่างใจจดใจจ่อนะคะแต่หารู้รู้ไหมนะคะว่าด้วยเวลาการแข่งขันฟุตบอลหลากหลายคู่นี่แหละค่ะตรงกับช่วงเวลากลางคืนของเมืองไทยนะคะซึ่งแฟนบอลก็ต้องตกอยู่ในภาวะอดหลับอดนอนติดต่อกันหลายวันค่ะส่งผลต่อระบบสุขภาพของร่างกายที่เสื่อมโทรมตามไปด้วยนะคะโดยเฉพาะความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ยนะคะไปติดตามรายงานจากคุณพสิตาพงโกศลกันค่ะ
เทศกาลฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบ มิถุนายน ถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็ม ที่ทำให้สุขภาพร่างกายอ่อนแอลง ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี แสดงความเป็นห่วงสุขภาพประชาชน รวมถึงการสุ่มเสี่ยงที่จะมีการเล่นพนันฟุตบอลด้วยล่าสุดโรงพยาบาลพระรามเก้าได้เดินหน้าตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ให้แง่คิดประชาชนดูแลสุขภาพขณะชมการแข่งขัน โดยให้ชมการแข่งขันอย่างมีสติ ยึดหลักปฏิบัติอยู่ สี่ อย่าง ประกอบไปด้วย หลีกเลี่ยงอาหารทำลายสุขภาพ จำพวกอาหารฟาสต์ฟู้ด ให้ดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลน้อยที่สุด หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จัดเวลานอนให้เพียงพอ โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง จะทำให้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากความดันโลหิตสูง เมื่อรวมกับการพักผ่อนไม่เพียงพอ อาจทำให้หัวใจล้มเหลวได้
คนไข้ที่นอนดึกมากๆนะครับ มีโอกาสที่จะความดันสูง ความดันสูงเนี่ยถ้าเป็นบ่อยๆ เป็นนานๆ ติดต่อกันเป็นเดือนๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดโรคหัวใจได้ ถ้าเราไม่ทราบมาก่อนเราเป็นโรคหัวใจเนี่ยเกิดความดันสูงมากๆ เราก็มีโอกาสที่จะเกิดหัวใจวาย น้ำท่วมปอด หัวใจขาดเลือดได้
และนอกจากการเพลิดเพลินในการดูเกมการแข่งขันแล้ว ยังควรสังเกตอาการความเจ็บป่วยของตัวเองด้วย เช่นหากมีอาการแน่นหน้าอก หายใจผิดปกติ หรือมีระดับความดันโลหิตที่สูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ เป็นไปได้ว่ากำลังส่งผลให้เกิดภาวะความเสี่ยงของโรคหัวใจ และหัวใจล้มเหลว ซึ่งอายุรแพทย์โรคหัวใจแนะนำว่าควรเข้ารับการตรวจเช็คสุขภาพร่างกายอย่างสม่ำเสมอ เบื้องต้นจะมีการเช็คคลื่นของหัวใจ ด้วยการวิ่งบนสายพาน เป็นการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ซึ่งจะสามารถรู้ผลได้ทันทีภายใน สิบ นาที หากมีหลอดเลือดตีบ เลือดจะไปเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอ ก็จะทำให้กราฟไฟฟ้าหัวใจ สามารถแสดงออกมาเป็นกราฟที่มีความผิดปกติ
อาการเป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆก็จะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก บางคนก็เดินแล้วจะมีอาการเจ็บตรงกลางหน้าอก มีเหงื่อแตก อันนั้นก็เป็นสัญญาณอันตรายที่เราต้องมาพบแพทย์ คนไข้ที่เจ็บหน้าอกหรือมีอาการเหนื่อย เราจะตรวจคลื่นหัวใจดูว่ามีลักษณะของหัวใจขาดเลือด หัวใจโตประกอบกันด้วยหรือเปล่านะถ้าคนไข้มีอาการเหนื่อยร่วมกับมีคลื่นหัวใจผิดปกติ เราก็จะสงสัยว่าคนไข้เป็นโรคหัวใจ ซึ่งเราก็จะต้องทำการตรวจขั้นตอนต่อไปเพิ่ม
สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง ควรระมัดระวังมากเป็นพิเศษ เพื่อไม่ให้โรคกำเริบ มีข้อแนะนำคือพักผ่อนตั้งแต่หัวค่ำก่อนที่เกมแข่งขันจะเริ่มในตอนดึก ควรพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ในวันที่ไม่มีการแข่งขัน หรือเลือกดูเฉพาะคู่ที่ชอบ ควรพักสายตาระหว่างพักครึ่งเวลาของการแข่งขัน โดยประชาชนควรมีการเตรียมความพร้อมร่างกายด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายปรับสภาพและสามารถชมการแข่งขันได้ตลอดระยะเวลาของการถ่ายทอด เพื่อไม่ให้กีฬาที่รักเป็นเพชฌฆาตเงียบในการทำลายสุขภาพ